ระบบไหลเวียนเลือดทำหน้าที่ขนส่งสารต่างๆเช่นอาหารและออกซิเจนไปทั่วร่างกายและนำของเสียกลับคืนมาส่วนประกอบสำคัญของระบบนี้มี3ส่วนได้แก่เลือดเป็นของเหลวที่นำสารต่างๆเข้าและออกจากเซลล์หลอดเลือดเป็นท่อให้เลือดไหลผ่านและหัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือดเลือดประกอบด้วยน้ำเลือดหรือพลา s m a และเม็ดเลือดซึ่งประกอบด้วยเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวและเซลล์เม็ดเลือด เม็ดเลือดแดงมีส่วนประกอบส่วนใหญ่เป็นโปรโตีนและเหล็กมีชื่อเรียกว่าฮีโมโกลบินการออกซิเจนจะรวมตัวกับฮีโมโกลบินแล้วลําเลียงไปใช้ยังส่วนต่างๆของร่างกายขอแนะนําผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร K O ที่จะช่วยดูแลระบบหลอดเลือดปรับความสมดุลให้กับร่างกายกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลดคอเลสเตอรอลลด L D L หรือไขมันไม่ดีเพิ่ม H D L หรือไขมันดี ด้วยสาริกัศจากธรรมชาติเช่นสารสกาศจากคิวออยล์ช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือดลดไขมันในเส้นเลือดและป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือดสารสกัศจากอกโคลี่ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวายโรคหลอดเลือดสมองและช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูงสารสกัศจากใบบัวบกมีฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระต่อแซงเซลล์ผิวที่สึกหรอเพื่อรักษาแผลมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อบแบคทีเรียฆ่าเชื้อราลดการอักเสบของแผล และที่สำคัญคือมีลิปเป็นแอนตี้ออกซิแดนท์ที่สูงกว่าวิตามินอ e ีถึง5เท่าแอลอาร์จินีสรกาศจากสไปรูลีน่าสารกาจจากแอปเปิลและโครเมียมช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งตัวช่วยปรับความสมดุลของหลอดเลือดเพิ่มพลังงานแก่ร่างกายเสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร K O